สวัสดีครับ คลิปนี้ครูจะแนะนำวิธีการเขียนแจกลูกคำ คำควบกล้ำตัวรอเรือ คือคำที่มีพยัญชนะ รอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้า โดยผสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัว ออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนควรฝึกคัด และอ่านสะกดคำไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นการทำงานด้วยการเขียนวันที่ วันนี้วันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ครูใช้อักษรย่อกอไก่จุดพอพานจุด ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเขียนหัวข้อกลางหน้ากระดาษว่า คำ ควบ กล้ำ ตัวรอ คำ ควบ กล้ำ ตัวรอ ต่อไปเป็นการทบทวนพยัญชนะต้นที่นำมาใช้ควบกับตัวรอเรือได้แก่ ตรอ ปรอ พรอ จากนั้นเราจะฝึกคัดและอ่านแจกลูกคำ ข้อหนึ่ง ไตร ไตร ตรอไอ ไตร ข้อสอง ตรม ตรม ตรอโอมอ ตรม ข้อสาม ตรึก ตรึก ตรออึกอ ตรึก ข้อสี่ แปร แปร ปรอแอ แปร ข้อห้า ปรับ ปรับ ปรออะบอ ปรับ ข้อหก โปร่ง โปร่ง ปรอโองอโปร่ง ไม้เอก โปร่ง ข้อเจ็ด เพราะ เพราะ พรออ เพราะ ข้อแปด แพรก แพรก พรอแอกอ แพรก ข้อเก้า พริ้ม พริ้ม พรออิมอพริม ไม้โท พริ้ม สุดท้ายเราจะฝึกสะกดคำเพื่อทบทวนอีกครั้งนะครับ ตรอไอ ไตร ตรอโอมอ ตรม ตรออึกอ ตรึก ปรอแอ แปร ปรออะบอ ปรับ ปรอโองอโปรง ไม้เอก โปร่ง พรออเพราะ พรอแอกอ แพรก พรออิมอพริม ไม้โท พริม ไตร ตรม ตรึก แปร ปรับ โปร่ง เพราะ แพรก พริ้ม เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ